Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah.
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากเด็กสาวคนหนึ่งนามว่าผักเขียว ได้เดินทางมาจากเมืองใหญ่โปเกียว ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ชื่อเมืองโปเกียวจริงๆ มายังเกาะคอเหล้าเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเพื่อความสะดวกของคนพูด จะขอเรียกว่าเกาะคอเหล้านะครับ โดยตัวของผักเขียวนั้นได้เดินทางโดยใช้เรือหัวไก่ คือรูปทรงเรือเป็นหัวไก่จริงๆนะ ซึ่งได้คุณวาตารุเป็นคนมาส่ง ใช่ครับ คนคนนี้เขาชื่อวาตารุ โดยเมื่อมาถึงเกาะก็จะพบเข้ากับคุณคอนเนอร์ที่เป็นนายกแห่งเกาะคอเหล้ากำลังยืนรอต้อนรับผักเขียวอยู่ ซึ่งจากการพูดคุยแล้วจะทราบข้อมูลมาว่าตัวของผักเขียวนั้นเคยมาที่นี่มาก่อนแล้ว แถมคุณคอนเนอร์เองก็รู้จักพ่อแม่ของเราด้วย และด้วยความที่เป็นเด็กเรียบร้อยของผักเขียวจึงได้ตอบคำถามกลับไปอย่างที่เห็นแหละครับ จากนั้นคุณคอนเนอร์ก็จะนำทางไปยังบ้านหลังใหม่ของผักเขียว ย้ำว่าหลังใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงก็จะพบกับดินด้าและโกโจที่ยืนอยู่ก่อนหน้าแล้ว ย้ำว่าชื่อโกโจนะครับ อย่าไปจำสลับกับใคร ซึ่งทั้งสองคนเป็นช่างไม้ที่เมืองแห่งนี้ ก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินจากไปก็ได้บอกกับผักเขียวว่า ถ้าหาวัสดุในการอัปเกรดบ้านมาได้ ก็จะทำการอัปเกรดบ้านให้ฟรี โดยให้พิกัดร้านไว้กับผักเขียว ซึ่งแน่นอนว่าตัวของผักเขียวเองนั้นก็ไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนอยู่ดี จากนั้นผักเขียวก็ได้เห็นสภาพพื้นที่ไร่ของตนเองว่ามันกว้างใหญ่แค่ไหนก่อนที่คุณคอนเนอร์จะมอบอุปกรณ์พื้นฐานในการทำไร่ให้กับผักเขียว รวมถึงแนะนำจุดที่วางของเพื่อที่จะนำไปขายให้อีกด้วย หลังจากคุณคอนเนอร์จากเราไป หมายถึงเดินจากเราไป ผักเขียวก็ได้เริ่มทำการเคลียร์พื้นที่และทำไร่ของตนเอง ก่อนที่จะพบเข้ากับ จีโอด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไร รวมถึงคนเล่นด้วย โดยเป็นสิ่งที่ต้องนำไปให้กับช่างตีเหล็กเพื่อทำการกระเทาะเปลือกออก และจะได้รับสิ่งของด้านในมา นี่มันกล่องสุ่มชัดๆ จากนั้นการผจญภัยของผักเขียวก็ได้เริ่มต้นขึ้น ก็คือการเดินหลงอยู่ในเมืองนั่นเอง เพราะเนื่องจากผักเขียวนั้นได้ตามหาวัสดุในการอัปเกรดบ้านจนครบแล้ว จึงได้พยายามไปที่ร้านช่างไม้ ซึ่งก็ปรากฏว่าไม่เจอจนได้ทำการเปิดแผนที่ขึ้นมา ซึ่งทำไมไม่เปิดตั้งแต่แรก โดยเมื่อผักเขียวได้เดินทางมาถึงร้านช่างไม้แล้ว ทั้งสองคนก็ได้เดินทางมาอัปเกรดบ้านให้กับผักเขียวโดยทันที ซึ่งเมื่ออัปเกรดบ้านเสร็จ โกโจก็ได้แนะนำร้านเฟอร์นิเจอร์ของตนเองให้กับผักเขียว ก่อนที่จะมอบทีวีให้เพื่อเอาไว้ดูข่าวสารอีกด้วย จากนั้นผักเขียวก็ได้บังเอิญพบเข้ากับซาร่าที่เป็นมนุษย์นะ มิลลี่ โอลิเวอร์ และคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตัวของผักเขียวเองนั้นก็ยังคงเดินทางตามหาร้านช่างตีเหล็กต่อไป แม้จะเปิดดูแผนที่ก็ยังหาไม่เจอ อันนี้น่าจะเป็นที่คนเล่นมากกว่า จนกระทั่งเวลาผ่านไปสุดท้ายก็ได้พบเข้ากับร้านช่างตีเหล็กโดยบังเอิญ และได้เข้าไปทำการกระเทาะจีโอดออกมา ซึ่งสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นก็คือแร่ทองแดงนั่นเอง
私に用事？
และในเช้าวันถัดมาพาโบแห่งร้านช่างตีเหล็ก ก็ได้เดินทางมาหาผักเขียวที่บ้าน และแนะนำเกี่ยวกับการหลอมแร่ ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่เมื่อวานนะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันผักเขียวก็ได้ตัดสินใจที่จะเดินทางออกไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกเพิ่ม ก็ได้บังเอิญพบเข้ากับเหตุการณ์ที่ชาวเมืองนั้น รวมตัวกันเพื่อประท้วงอะไรบางอย่าง โดยจะสรุปได้ว่า ชาวเมืองนั้นไม่เห็นด้วยที่จะมีการขุดเจาะน้ำมันที่เกาะแห่งนี้ เนื่องจากเมื่อปีที่แล้วก็มีน้ำมันรั่วไหลมาจากเกาะแห่งอื่น ทำให้ที่นี่ได้รับผลกระทบไปด้วย ส่วนอีกด้านก็บอกว่างานขุดเจาะน้ำมันนี้จะทำให้เมืองกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่เรื่องเหล่านั้นไม่สำคัญเท่ากับการที่ผักเขียวได้เจอกับคนคนหนึ่งที่ราวกับเป็นพี่น้องฝาแฝดก็ไม่ปาน นั่นก็คือหญิงสาวที่มีผมสีเขียวคล้ายกับเธอนั่นเอง โดยในขณะที่ทุกคนนั้นแยกตัวออกไป ผักเขียวที่ยืนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ก็ถูกคาเรนเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้ รวมถึงชักชวนให้ตัวของผักเขียวเองนั้นเข้าร่วมกับเธอด้วย หลังจากที่แยกตัวออกมาจากคาเรน ผักเขียวก็ได้พบเข้ากับน้องวาเลนติน่าที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงพูดภาษาอังกฤษผสมภาษาไทย ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปยังพิพิธภัณฑ์และพบเข้ากับสกอต ที่กำลังทำท่าทางเหมือนตามหาอะไรอยู่ ผักเขียวจึงได้เข้าไปพูดคุยและทราบมาว่า สิ่งของต่างๆในพิพิธภัณฑ์ที่ว่างเปล่านี้ ถูกมิลลี่นำไปขายหมดแล้ว ทำให้ผักเขียวเองนั้นได้รับอาชีพเสริมเป็นนักล่าสมบัติไปโดยปริยาย เมื่อเดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์ ผักเขียวก็ได้พูดคุยกับชาวเมืองเกี่ยวกับเรื่องที่บริษัทขุดเจาะน้ำมันจะเข้ามา ทำให้ทราบว่าหลายๆคนนั้นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ไม่ว่าจะเป็นอลิสที่กังวลว่าจะไม่มีลูกค้าหากมีการขุดเจาะน้ำมันที่เกาะแห่งนี้ หรือตัวของสกอตเองที่กังวลว่า พิพิธภัณฑ์ของตนนั้นจะกลายเป็นโรงกักเก็บน้ำมัน และในที่สุดผักเขียวก็เดินทางมาถึงร้านของแซมจนได้ ซึ่งคุณคอนเนอร์ก็แนะนำให้ผักเขียวรู้จักกับแซม ก่อนที่ผักเขียวจะทำการซื้อเมล็ดพันธุ์จากร้านมาจนหมด หมายถึงเงินหมดแล้วนะ และเตรียมเดินทางกลับไปยังไร่ของตน ซึ่งในขณะที่กำลังกลับนั้นเอง ผักเขียวก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในร้าน ทำให้จิตวิญญาณของความเป็นชาวไร่ในตัวของผักเขียวพุ่งโชติช่วงขึ้นมาอีกครั้ง จึงได้ทำการมุ่งหน้าเข้าไปในร้าน เพื่อที่จะพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้น และได้ทราบชื่อมาว่าชื่อเอวานั่นเอง
私に用事？
เมื่อกลับมายังไร่ผักเขียวก็ได้รับจดหมายจากซันนี่และเอเลนอร์ว่า ให้ไปที่กระท่อมชายหาด เรามีของขวัญต้อนรับให้กับเธออยู่ ซึ่งด้วยความเกรงอกเกรงใจของผักเขียวนั้น จึงได้รีบมุ่งหน้าไปยังกระท่อมชายหาดทันที และภายในกล่องจดหมายนั้นก็ยังมีแนบจดหมายขายกระเป๋าของแซมติดมาด้วยนะ โดยเมื่อมาถึงก็จะได้ยินเอเลนอร์พูดกับซันนี่ว่า เราจะทำแบบนี้กับคน เอ้ย เราจะทำแบบนี้กับชาวไร่คนใหม่ไม่ได้นะ เจ้าเด็กน่าสงสารนั่นจะดีใจถ้าหากเราให้ทั้งสองอันไปทีเดียว ซึ่งสิ่งของทั้งสองอันที่ว่าก็คือตาข่ายดักแมลงและเบ็ดตกปลา แต่ว่าทำไมต้องเป็นเด็กที่น่าสงสารนะ จากนั้นก็ได้เดินทางกลับมาที่ไร่ของตน โดยต้องฝ่าฟันเขาวงกตภายในไร่ของตนเอง และด้วยความที่ไม่รู้จะทำอะไรของผักเขียวจึงได้ตัดสินใจเข้านอนตั้งแต่ตอนกลางวัน ในเช้าวันถัดมาผักเขียวก็ได้พบเข้ากับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์คมายืนรออยู่หน้าบ้านพร้อมทั้งบอกข้อมูลเกี่ยวกับภาคีอะไรสักอย่าง แต่ด้วยความงัวเงียของผักเขียวอยู่ ทำให้เธอนั้นไม่เข้าใจสิ่งที่มาร์คพูดเลยแม้แต่น้อย จริงๆ คือคนเล่นมันไม่ค่อยอ่านเพราะว่างอแงนั่นเอง ซึ่งเมื่อบอกเสร็จมาร์คก็เดินจากไปด้วยท่าทีที่หงุดหงิดเล็กน้อย และผักเขียวที่เห็นว่าดอกไม้ที่ตนปลูกไว้นั้นโตแล้ว จึงได้รีบเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปขายทันที ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางสำรวจเมืองอีกครั้ง และได้มุ่งหน้าตามหาหญิงสาวผมเขียวคนนั้นโดยทันที ซึ่งผักเขียวจะตามหาได้หรือไม่ต้องติดตามชมกันต่อในตอนต่อไป อันดับต่อไปก็จะเป็นช่วงพิเศษที่ผมเพิ่งคิดเมื่อตอนกำลังตัดคลิปนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่แนะนำตัวละครหรือข้อมูลคร่าวๆที่แบบผมพอจะรู้นะครับ โดยตัวละครวันนี้ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากน้องเอวาหรือเอเวอเรสต์นั่นเอง โดยเอเวอเรสต์นั้นมีลักษณะภายนอกเป็นเด็กสาวท่าทางร่าเริงแจ่มใส มักใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่ตลอดเวลา เธออบขนมปังอยู่ที่ร้านของแซม ซึ่งเธอนั้นเป็นนักอบขนมปังที่มีพรสวรรค์อยู่ในตัว และมีความฝันที่อยากจะมีบ้านหลังใหญ่ เธอชอบพูดคุยกับผู้คนบนเกาะไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ คนใหม่ๆ หรือคนอื่นๆ และความ friendly ของเธอนั่นเอง ก็ทำให้เธอนั้นมีเพื่อนสนิทเยอะมากๆ แต่บางครั้งก็เผลอแอบว่าคนอื่นกับผักเขียวอยู่บ้าง เช่นครั้งหนึ่งเคยบอกว่า แซมเป็นคนที่ขวานผ่าซาก แต่ก็ออกตัวว่าเป็นคนตรงๆไว้ก่อนแล้วนะนะ คือเหมือนไม่ค่อยกล้าว่าใครเท่าไหร่ โดยเอเวอเรสต์นั้นเกิดวันที่ สิบสาม ของฤดูร้อน โดยสิ่งของที่เธอชอบมากๆเท่าที่รู้ในตอนนี้ก็จะมีเพชรนะครับ โดยเอวานั้นอาศัยอยู่ที่โรงแรมในเกาะคอรัล ซึ่งห้องของเธอนั้นจะอยู่ด้านขวามือห้องแรกนั่นเอง